رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا تخاف ولا تحزن إن كنتم مؤمنين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. اللهم صل على จริงไงคนโลกขึ้นจริงไง อัลฮัมดุลิลลาห์เนาะ
อินชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะ ที่ให้เราได้มารวมอยู่ใน มัสยิดเนาะ ที่มีเกียรติ วันนี้ถ้าว่าทุกคน ต้องการความสำเร็จไหม ทุกคนไม่มีใครปฏิเสธสักคน เนาะ สิ่งที่มนุษย์ต้องการนี่จากยาจก จนไปถึงกษัตริย์มีอยู่สิ่งเดียวหรอก เนาะ ที่มนุษย์แสวงหาอยู่ คือความสุข ไม่มีอะไรที่มา มนุษย์มามามาแย่งชิงอะไร นอกจากความสุขอย่างเดียวหรอก เรื่องนี้แหละ เดี๋ยวนี้เราพยายามเพื่ออะไร เพื่อจะลบไปหาความสุขนั่นแหละ วันนี้มากมายเลยพี่น้องเราที่ว่า เขากำลังลุ่งลืมกำลังลุ่งเล่กับดุนยา ไม่กี่คนวันนี้ที่ว่าเขาให้ความสำคัญ เนาะ เรื่องนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ว่ามี ภาระรับผิดชอบ ที่จะจักจูงคนเหล่านั้น เนาะ วันนี้ ทุกคนกำลังหันเหออกจาก ศาสนา วันนี้ด้วยกลุ่มหนึ่งที่ว่าเขาพยายามบนงานศาสนาเนาะ คนจะลังไหลเข้ามาสู่ งานศาสนามา วันนี้เรา โยบ โยบเพียงกลุ่มเล็กๆนั่นแต่ว่าถ้าเราออกไปสู่ภายนอกเราจะเห็นเลยโอ้ ต่างชาตินี่เขาเขารับสลามเป็นกลุ่มๆไม่รู้กี่ประเทศเลย ถ้าเราศึกษาเลย แล้วงานศาสนานั่นนี่ มีความเป็นห่วงกับพี่น้องของเรา ด้วยนี้เลยได้ที่ว่าเราต้องลุกขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบงานนี้ คือส่วนหนึ่ง วันนี้ถึงเราจะพยายามกับใครไม่ว่า ไปเล่งแลไปเล่งแล้วถึงเขาจะไม่ได้รับเขาจะไม่ได้ เนาะเชื่อฟังเราแต่ว่าเราได้รับแล้วเนาะ ต้องการอะไรต้องการอิสระ ตัวของเราเองนี่แหละ ถึงเขาจะไม่ได้รับฟังไม่ได้ตามเราแต่ว่าเรานี้ได้รับผลพูดแหละเนาะ เรื่องนี้เองพี่น้อง อ่าผู้มีมั่นแล้ว วันนี้เราจำเป็นอย่างยิ่ง เนาะเดี๋ยวต้องชักจูงคนเหล่านั้นเนาะ วันนี้มัสยิดมันมากมายเหลือเกินเนาะ ถ้าเราไม่ชักจูงคนเหล่านั้น ต่อไปนี้พอหมดหมดรุ่นต้นนี่เนาะหมดรุ่นคนห้าหกสิบปีนี่ ไม่รู้ใครที่มามัสยิดเลยเนาะ วันนี้น้อยคนมากที่ว่าลูกลูกอ่าที่ ที่ว่าส่งส่งโรงเรียนศาสนานี่ไม่มากปั่นเขียนกันเหมือนไม่กี่คน นี่พอหมดรุ่นรุ่นอิหมัมรุ่นชน เนาะพอหมดรุ่นมู่แล้ว นี่โดยเหตุนี้พี่น้องวันนี้เราต้องมีฟีเกต ตามที่วันนี้ให้ศาสนามันมันยังคงอยู่และได้สืบทอดต่อไปรุ่นรุ่นถึงลูกหลานของเรานี่ วันนี้ถ้าคนตั้งแต่มีฟีเกตศาสนามีความเป็นห่วงแก่พี่น้องของเราอินชาอัลลอฮ์ เนาะ แน่นอนแล้วเขาจะประสบความสำเร็จต่างลูกนี้และลูกหน้า โดยเหตุนี้เองพี่น้องวันนี้ เราอยู่ในการพยายามเนาะทุกคนอยู่ในการพยายามปีเนาะวันนี้เราขอดุอาให้มักเนาะ ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้มักวันนี้เราเป็นคนเดียวอ่อนแอเนาะเป็นคนที่มีความผิดเนาะ โดยเหตุนี้เอง เราต้องเนียดโยโย่เนียดแล้วปรับปรุง ทุกของเราเองเนาะไม่ว่าทุกการกระทำที่เราทำไปเนาะ วันนี้ไม่มีใครดีกว่าใครเนาะ วันนี้ทุกคนอยู่ในการพยายามไปแล้วเนาะไม่ว่าเราไม่ว่าท่านเนาะวันนี้เราพยายามตกแต่งตัวเราเองไม่ว่าเรื่องอะไรไม่ว่าเรื่อง กิริยามารยาทเรื่องอะไรเรื่องอามันอิบาดะห์ของเรา ความรู้สำคัญมาก คนหนึ่งที่จะอามันเขาจะมีคุณภาพ เขาต้องมีความรู้เนาะด้วยนี้เราต้องเข้าไปหาความรู้ด้วยเนาะ และหนทางหนึ่งที่ว่า มนุษย์ส่วน ส่วนมากที่ว่าเขาไม่ ที่เขาไม่ค่อยแสวงหาหากันเนาะ อ่ามันก็หนทาง หนทางทำฮัจญ์นี่คนส่วนมากอ่าแย่งแย่งชิงกัน ว่าหนทางการละหมาดทุกคนแย่งชิงกัน อย่างอยู่สองหนทางที่ว่าคน คนไม่ค่อยให้ความสำคัญ คือทำดีกับพ่อแม่เนาะ ดูแลพ่อแม่ นั่นคือหนทางหนึ่งที่ว่าคนส่วนน้อยไม่ค่อยให้ความสำคัญ แต่หนทางหนึ่งคืออัคระที่ดี วันนี้ก็เป็นน้องเราไม่ต้องมีอะไรมากมายหรอก กับผลฟูงนี่คืออัคระที่ดีแรงดีกับเขาเนาะคืออย่าไปซ้ำเติมคือทำเลยวันนี้ให้พี่น้องคือรักเราก่อน เนาะ ให้พี่น้องรักเราก่อน คือสิ่งที่ดีมันจะมันจะตามมาเอง เราพยายามพยายามแล้วลดตัวเองอย่าอย่าพยายามยกตัวเองให้สู้เนาะ คนที่มีเกียรติคือคนที่ว่าลดพยายามลดตัวเองนั่นแหละคนที่มีเกียรติ เรื่องนี้เองพี่น้องทุกคนอยู่ในการพยายาม เนาะ เราทุกคนนี้เนาะต้องใช้การพยายามให้มากที่สุดเนาะ วันทีนี้ก็มีการออกอยู่แล้วเนาะสามวันเนาะ เดี๋ยวอยากให้พี่น้องของเรานี้ได้มีส่วนร่วม เนาะคือเราไม่ได้โอ้คนนึงก็เราพยายามส่งเสริมลูกหลานของเราเนาะ เรางานศาสนานี่คือ มันเป็นงานของเราทุกคนนั่นแหละเนาะงานพยายามบนอีมาน วันนี้ทำเพื่อให้ให้ทุกคนนี่วันนี้ถ้าเราเห็นคนมามัสยิดมากๆนี่ เนาะเราก็มีความสุข เนาะแต่ว่ามันเจริญหูเจริญตามันไม่ว่ามัสยิดนี่ไม่ว่าแล้ว นี่เราพยายามงานศาสนาอินชาอัลลอฮ์ เราจะเปิดเดียยัดให้กับให้กับคนที่ว่าเขาไม่ได้มามัสยิด ด้วยนี้เองเป็นน้องทุกคนเนาะใช้การพยายามเนาะ อินชาอัลลอฮ์ ตัดกินไหม
เอ่อ โยดวัน วันพุธนี้
อ่า อยู่ที่ทำโจ้ คือถ้าพี่น้องมีเวลาก็ให้ไปรวมคือเขาทำนูรี่เดียงเดียงข้าวด้วยที่ทำโจ้ที่นู้น ที่นาเขา ที่ วาไล
กวดเทศกวดเทศ
เออกวนเทศวาไล ทำโจ้
วัน
วันวันพุธวันพุธเผื่อเป็นไปได้ให้พี่น้องไปรวมมายังที่นู้นมายัง มักริบ เราจะกินข้าวหลังอิชาเนาะ
กาไปอาซาจะตึงอิชาอินชาอัลลอฮ์
อ่าอาซานอิชา ก็
มีข้าวเลี้ยงเรียบร้อย
พี่น้องเนาะเรียกว่า เนียดเนี่ยเรียกว่าเนาะพยายามซึ่งเราไม่ได้โอ้ก็เราพยายามส่งเสริมลูกหลานหลานของเราเนาะอินชาอัลลอฮ์ ก็คือนี่งานนี้คืองานเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงมนุษย์ คือคนที่ทำแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยซึ่งซึ่งผลได้รับที่ที่มันตอบรับออกมานะ เขาจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะ ด้วยนี้ทุกคนจะพยายามอินชาอัลลอฮ์
สามวันสามวันสามวันประมาณวันอ่า
นะ
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
สามสี่
กุมภา
เดือนกุมภา
เดือนเดือนหน้าอ่า สามวันนอกก็ยังเวลาหลายวันเลย ก็ทุกคนใช้ความพยายามเนาะอินชาอัลลอฮ์เนาะ
ไม่ได้วัน ของเราอันของเราอันที่เริ่ม
กี่วันเลย
ทุกวันนี้ที่ต้องกุมภา
กุปา
เป็นอมรักษ์ของจังหวัด
วันเลย
เพราะว่ามรณารีเป็น อามิต
อ่าอ่าโอ้
สิบวัน
สิบวัน
ทุกเดือนทุกเดือน
ทุกเดือนต่อไปนี้